ลองนึกภาพว่าคุณอยู่ในเกมโชว์และนี่คือภารกิจสุดท้ายของคุณ มีประตู3บานอยู่ข้างหน้าคุณ ข้างหลังหนึ่งในนั้นมีรถ ข้างหลังประตู2บานมีแพะ คุณเลือกประตูที่จะเปิด สมมุติว่าเป็นประตูบานแรก พิธีกรรายการซึ่งรู้ว่ารถอยู่ประตูไหน เปิดประตูอีกบานหนึ่ง สมมุติว่าเป็นประตูบานที่3ข้างหลังมีแพะอยู่ หลังจากนั้น พิธีกรของเกมจะบอกคุณว่า ตอนนี้ทางเลือกสุดท้ายของคุณ คุณต้องการเปลี่ยนประตูที่คุณเลือกไหม คุณคิดว่าคุณควรจะเปลี่ยนทางเลือก หรือเลือกประตูบานที่2แทนหรือเปล่า ผมจะให้เวลาคุณคิดและตัดสินใจ คุณได้เลือกแล้วหรือยัง ปัญหานี้เรียกว่าปัญหามอนตี้ฮอลล์ซึ่งตั้งตามชื่อพิธีกรของเกมโชว์ที่สถานการณ์นี้เกิดขึ้น และนี่คือสิ่งที่ผู้จบปริญญาเอกและนักคณิตศาสตร์พูด การเปลี่ยนประตูไม่สมเหตุสมผลเลย เมื่อคุณเลือกก่อน โอกาสในการเลือกประตูที่มีรถคือ1/3 ไม่ว่าคุณจะเลือกประตูไหนโอกาสก็เท่ากัน หลังจากที่พิธีกรเปิดประตู1บาน โอกาสที่จะได้ประตูที่มีรถคือ 50-50 แต่เมื่อมาริลีนวอสซาวอง ผู้หญิงที่ฉลาดที่สุดในโลกที่มี IQ 228 ถูกถามคำถามนี้ในคอลัมน์วันอาทิตย์ของเธอในปี 1990 เธอตอบว่าใช่ คุณควรเปลี่ยน ประตูแรกมีโอกาสชนะ1ใน 3 แต่ประตูที่ 2 มีโอกาส2ใน 3 คำตอบของเธอทำให้เกิดความคิดเห็นเชิงลบจำนวนมาก คุณวอสซาวองได้รับจดหมายแสดงความไม่พอใจหลายพันฉบับ โดย 90% ระบุว่าเธอคิดผิดและเธอขาดความรู้พื้นฐานทางคณิตศาสตร์ จดหมายหลายฉบับมาจากนักคณิตศาสตร์และผู้จบปริญญาเอก มาริลินเขียนตอบพวกเขาโดยยืนยันคำตอบของเธอ โอกาสชนะ1ใน 3 ในตัวเลือกแรกสูงถึง1ใน 2 ไม่ได้ ถ้าคุณยังไม่เชื่อและคิดว่าความน่าจะเป็นเปลี่ยนไปหลังจากประตูที่2เปิด ให้ลองพิจารณาสถานการณ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดดู มี 3 ประตูแล้วรถอาจจะอยู่ด้านหลังประตูแต่ละบานโดยมีความเป็นไปได้เท่ากัน เพราะงั้นทั้ง 3 สถานการณ์จึงมีโอกาสเท่าๆกัน รถอยู่หลังประตูบานแรก รถอยู่หลังประตูบานที่ 2 แล้วรถอยู่หลังประตูบานที่ 3 สมมุติว่ามีผู้เล่น 2 คน คนหนึ่งคือคนเปลี่ยน ซึ่งเปลี่ยนประตูหลังจากที่ประตูที่มีแพ้เปิดออก อีกคนหนึ่งคือคนที่ไม่เปลี่ยน ซึ่งก็ยังคงยืนยันตัวเลือกแรก ทีนี้มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นในแต่ละกรณี สมมุติว่ารถอยู่หลังประตูบานแรก ทั้งสองคนเลือกประตูบานแรก พิธีกรเปิดประตูบานหนึ่งจาก2บานที่เหลือ ไม่สำคัญว่าบานไหน เพราะทั้งสองบานมีแพ้อยู่ข้างหลัง ตอนนี้คนเปลี่ยนจะเปลี่ยนไปที่ประตูอีกบาน ส่วนคนที่ไม่เปลี่ยนจะเลือกประตูเดิม กรณีนี้คนไม่เปลี่ยนจะได้รถไป อาจารย์ได้1และมาริลีนได้0แต่ลองพิจารณาอีก2สถานการณ์ ตอนนี้รถอยู่หลังประตูบานที่2ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายเลือกประตูแรกอีกครั้ง พิธีกรเปิดประตูบานที่ 3 ประตูที่มีแพะ ผู้เล่นคนแรกเปลี่ยนตัวเลือกของเขา และชนะ และผู้เล่นคนที่ 2 ยังคงเลือกประตูบานแรกและแพ้ 1-1 กรณีสุดท้ายคือเมื่อรถอยู่หลังประตูบานที่ 3 ผู้เล่นเลือกประตูบานแรก คราวนี้พิธีกรเปิดประตูบานที่ 2 เพราะแพะตัวที่ 2 อยู่ที่นั่น ผู้เล่นคนแรกเปลี่ยนไปที่ประตูบานที่ 3 และชนะ ผู้เล่นคนที่ 2 ยังคงยึดมั่นกับประตูแรกแล้วก็แพ้ เพราะงั้นผู้เล่นที่ไม่ได้เปลี่ยนก็จะชนะแค่ครั้งเดียว ในสถานการณ์ที่พวกเขาเลือกประตูที่ถูกต้องทันที ซึ่งมีโอกาสขึ้น1ใน 3 คนเปลี่ยนจะแพ้ในสถานการณ์เดียวเท่านั้น คือเมื่อพวกเขาเลือกประตูที่ถูกต้องทันทีและเปลี่ยนในภายหลัง แต่พวกเขาจะชนะในอีก2สถานการณ์ ในทั้ง2กรณีเมื่อรถอยู่หลังประตูบานใดบานหนึ่งจากอีก2บาน คุณวอสซาวองแนะนำวิธีที่ยอดเยี่ยมอีกวิธีในการแก้ปัญหาเพื่อให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ลองนึกภาพว่าไม่มีประตู3บาน แต่มีถึง1ล้านบาน รถอยู่ข้างหลังหนึ่งในนั้น และคุณต้องเลือกเอง สมมติว่าคุณเลือกประตูแรก จากนั้นพิธีกรก็เปิดประตูทุกบาน ยกเว้นประตูหมายเลข 777,777 ทุกบานมีแพะ เพราะงั้นรถจะอยู่หลังประตูที่คุณเลือก หรือหลังประตูหมายเลข 777,777 คุณจะเปลี่ยนไหม แน่นอนว่าคุณต้องเปลี่ยน เพราะว่าตอนที่คุณเลือกประตูครั้งแรก โอกาสที่จะเลือกประตูที่ถูกต้องคือ1ในล้าน ตอนนี้เมื่อคุณเลือกอีกครั้งระหว่าง 1 และ 777,777 ประตูของคุณยังคงมีโอกาสเป็น1ในล้าน แต่ประตูหมายเลข 777,777 ได้สะสมโอกาสของประตูอื่นๆที่เปิดอยู่ทั้งหมด กรณีที่มีประตู3บานก็เหมือนกัน แต่ไม่ชัดเจนเท่า แต่ใครคือผู้หญิงเก่งคนนี้ที่ทำให้อาจารย์ส่วนใหญ่ทั่วประเทศดูโง่ มาริลิน วอสซาวอง เกิดเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม ปี 1946 ในรัฐมิสซูรี เธอใช้นามสกุลแม่ของเธอ และที่น่าสนใจคือซาวองแปลว่าผู้ใฝ่รู้ในภาษาฝรั่งเศส มาริลินเป็นลูกหลานของเอิร์นมาร์กนักฟิสิกส์ชื่อดัง เธอทำการทดสอบ IQ ครั้งแรกเมื่ออายุ 10 ขวบ และทำคะแนนได้ 228 เพื่อเป็นการเปรียบเทียบ โดยเฉลี่ยแล้ว ผู้ใหญ่มี IQ 100 พ่อแม่ของเธอรู้ถึงความเฉลียวฉลาดที่โดดเด่นของเด็กหญิง แต่พวกเขาก็เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับไม่ให้เผยแพร่ต่อสาธารณะ เพื่อให้เธอใช้ชีวิตตามปกติได้ ความฝันของเธอคือการเป็นนักเขียน ตอนเป็นวัยรุ่น เธอเขียนให้หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นโดยใช้นามแฝง เธอต้องการเป็นนักเขียนเต็มเวลา แต่การทำแบบนั้น เธอต้องการความมั่นคงทางการเงิน มาริลีนในวัยรุ่นลาออกจากวิทยาลัยหลังจากที่เธอเรียนได้2 ปี เพราะเธอเบื่อแล้วเริ่มลงทุน ภายใน 5 ปี การลงทุนของเธอเริ่มสนับสนุนเธอมากพอที่จะให้เธออุทิศตัวเองกับงานเขียนได้อย่างเต็มที่ ในปี 1985 บันทึกสถิติโลกกินเนส ได้คะแนน IQ ของมาริลีนจาก The Mega Society ซึ่งเป็นสังคมของคนที่มีคะแนนสติปัญญา1ในล้าน พวกเขาเผยแพร่สิ่งเหล่านี้และทำให้มาริลีนวอสซาวองมีชื่อเสียง เธอได้รับความสนใจจากสื่อมากมาย นิตยสารอพาเรตเขียนบทความเกี่ยวกับเธอ และได้รับความนิยมอย่างมาก จนพวกเขาเสนอให้เธอเขียนคอลัมน์ของเธอเอง แน่นอนว่ามาริลินใช้โอกาสนี้ เธอเริ่มคอลัมน์ถามมาริลิน ซึ่งเธอตอบคำถามยากๆ ไขปริศนา และตีพิมพ์ปริศนาของเธอเองด้วย นี่คือตอนที่เธอให้คำตอบที่โด่งดังของเธอในปัญหามอนตี้ฮอลล์แต่นั่นไม่ใช่แค่ปริศนาที่มีข้อขัดแย้งแค่อย่างเดียวที่เธอไขได้ นี่คืออีกหนึ่งปัญหา เจ้าของร้านบอกว่าเธอมีสุนัขบีเกิลใหม่2ตัว แต่เธอไม่รู้ว่าพวกมันเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย คุณต้องการตัวผู้เท่านั้น เธอเลยโทรหาคนที่อาบน้ำให้พวกมัน ปรากฏว่าอย่างน้อยหนึ่งในนั้นเป็นตัวผู้ ความน่าจะเป็นที่อีกตัวจะเป็นตัวผู้ด้วยคือเท่าไหร่ ผมจะให้เวลาคุณคิด นี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่คิด มี 3 สถานการณ์ที่เป็นไปได้ สุนัขบีเกิล2ตัว เป็นตัวผู้2ตัว ตัวเมีย2ตัว หรือตัวผู้กับตัวเมีย เนื่องจากหนึ่งในนั้นเป็นตัวผู้ เพราะงั้น ตอนนี้จึงมี2ตัวเลือกที่เป็นไปได้ ตัวผู้2ตัวหรือตัวผู้กับตัวเมีย เพราะงั้นความน่าจะเป็นของตัวผู้2ตัวคือ1/2 แต่มาริลินวอสซาวองกลับตอบว่า1ใน3 สิ่งนี้ทำให้ผู้อ่านงุนงง แต่กุญแจสำคัญคือลูกหมา2ตัวนั้นแตกต่างกัน และสิ่งสำคัญคือต้องแยกแยะความแตกต่างระหว่างพวกมัน ตัวอย่างเช่น มีลูกหมา A และลูกหมา B ตอนนี้มีความเป็นไปได้กี่ชุดแล้วนะ 1 คือทั้ง2ตัวเป็นตัวเมีย 2 คือทั้ง2ตัวเป็นตัวผู้ 3 คือ A เป็นตัวผู้และ B เป็นตัวเมีย และสุดท้ายคือ A เป็นตัวเมียและ B เป็นตัวผู้ เพราะงั้นจึงมี 3 กรณีที่แตกต่างกันเมื่ออย่างน้อย1ตัวเป็นตัวผู้ เพราะงั้นเมื่อเรารู้ว่าอย่างน้อย1ตัวเป็นตัวผู้ การได้ตัวผู้ทั้งคู่จะมีความน่าจะเป็นเท่ากับ1/3 กว่า 35 ปีแห่งการไขปริศนานับพันจากผู้อ่านของเธอ มาริลินวอสซาวองทำพลาดแค่2ครั้ง และเธอได้อธิบายไว้ในคอลัมน์ของเธอ ปัจจุบัน มาริลินวอสซาวองอายุ 76 ปี และเธอยังคงเขียนคอลัมน์ถามมาริลินอยู่ เพราะงั้นคุณจึงลองไปหาดูได้